อืม
อ่ะพ่อครัวคนเก่าเฮาเป็นหยังให้กินเนอกมื้อนี้
โอ้โห
ตำ หมักหุ่ง
อืม
ตำหมักหุ่ง
มึงก็ต้องเฮ็ดแบบนี้แก้วจังนั้นน่ะ
เดี๋ยว เอาหู
เบิ่งว่านั่ง มันยังดมเอา มันกินข้าวซะแล้วมันดมมา
ซีนปิ้งไว้เฮ็ดเป็นซีนน้ำตกกำลังเสีย เดี๋ยวซอย
แล้วมันสุกหลายตัวกินข้าวแล้วมันก็ดมเอาปลาเอาไว้แล้วก็ดมเอา
มะกอก
เขาเฮ็ดตลก
ใส่ละตอนหมักฮุงอันนั้นมันหมักเลน โอ้หมักฮุง
เนี่ย หูอยู่แต่ละบัดนี่
เด้
โอ้พี่โอ้โห พี่หูจะตาม
หมักฮุงหมักฮุง
เออ
ขอ
ซอยหมักกอก
มันนั่งกันอยู่
ตอกฟรีเซอร์ใหม่ๆสดๆฟรีเซอร์
ไม่จะสด ก่อนนั้นต้องได้ตำก่อนหน่อยนึง เล่นกันไม่จะสดคือกัน
เล่นกับใหม่ๆสดๆ เล่นฟรีเซอร์ใหม่ๆสดๆ
จะปั๊มได้เท่าไหร่
เก็บอยู่หลังบ้านตอกฟรีเซอร์เนาะ
โอ้ยถ้าติดมันก็บึ้มเลยล่ะ เป็นรถมั้ง
หมากนาวหมากนาวหมากนาว
โอ้เราให้เมื่อเราก็มันแห้งเลยเนาะดึงเนาะ
โอ้น้ำลายกระน้ำมะนาวเนี่ย
โอ้
เป็นแต่แซ่บอยู่เนาะ
ก็เขาเคยลองเรือยองแล้วแหละส่วนใหญ่นะ
ปลาแดกปลาแดกแบบนี้ปลาแดก
บ่ได้เป็นตัวแปลกๆได้สุ อ๋อหกเหลี่ยมนะบอกเขาซ่อมมันคือเป็นแปลกๆอันนึงมันกลมไปแบบที่
แดกแซ่บ โอ้มีจองในพี่ดอก
มันเป็นคือเคลื่อนอันนั้นเดือนเครื่องซี่นะ
เด้แดกต้ม
ปลาแดกเพิ่นเฮ็ดไว้ใส่ปลาแดกน้ำตำมะฮุง
อ๋อ
เพราะว่าปลาแดกพันไทยเบิดละ ยังบ่ทันได้ไปซื้ออีก
อ่ะลองกันซะสองจอง
ลองมันก่อนซะ
เอาความมั่นใจ เพราะบ่ได้ใส่ปลาแดกตัวนี้โดนแล้วเด้
ต้องหันใจเขาจะเบิ่งให้ ขายเท่าไหร่
ตอนตำบักหุ่ง มันบ่ยากยุ่งเด้อพี่น้อง ออกมานี่ สิแซ่บหรือบ่เท่านั้นล่ะ
แซ่บอยู่แล้ว
โอ้เดี๋ยวว่าขายรถคันนี้300จีบเมื่อเอาแล้วล่ะนี่ มันขอบเป็ดมันแมวไงวะลงใส่เนาะ
ก็บ่ละบ่นี่ หอมแล้วบ่นี่ เลย หน้าตา
โอ้เอาไปห้างเจ็บหัวก็เข้าเลยไป เจ็บหัวปวดห้า
ยังก็บีซีอยู่ คนกำลังสิแซ่บอยู่
เพิ่นจะอยู่ใกล้ตัวนี่มันหอมปนแล้วตัวนี้
นะ หอมบ่แล้ววะ
หอมปนแล้ว อดซีมบ่ได้ละ
มือนี่แซ่บ กลางอยู่ อันนั้นนึงเนาะ ใส่ผงชูรสแล้วบ่นี่
ยัง
บ่ได้ใส่ว่ะ ชูรสก็พอได้ใส่แป้งนัวก็พอได้ใส่ว่ะ
รสชาติได้เรื่องอยู่ จัด
กาดยาก
โอ้ยกระปาไปกับตัว อุ้ย ผัดเปล่ามันบ่ใส่สีขาวง่ายเลยค่ะ
ใส่หลายดอกเดี๋ยวหน่อยนึง มันสิร่วง ยอดแล้วมื้อนี้นะพี่น้องตำบักหุ่งรอบเที่ยง จบ
โอ้ อดซิมอีกบ่ได้เอาอีกจักคำก่อน
บ่ชิมบ่ได้วะ
หิวเพิ่นว่าเพิ่นหิวแล้ว เอาเลยจัดการเพิ่นเลย เป็นยังไง
เผ็ดไปหน่อย
นี่ซีนปิ้งแบบน้ำตกเด้อ
อันนี้คนกินตำบักหุ่งแบบน้ำตกคือกันจังน้อยก็เหงื่อตก
จะได้น้ำเหือสิตกมันวะ กินไปเรื่อยๆน้ำเหือจะตกนะ ข้าวปุ้นกับจะเด้อหั่น
บุญบ่
มีข้าวปุ้น เออ ข้าวปุ้นน้ำ
มันบ่แซ่บว่ะ
ซีน เออมันสิไปแซ่บเท่ามือบ่ ตำมักฮุง
บ่ ปุ้นบ่ได้ตัดตอนเด้อ
มีอันน่ะหมากกระถิน
กระถิน
หมากกระถิน
เหลี่ยม
ได้ว่าแซ่บกับสีซ้ำนี่แหละ จักสิยำได้บ่ ผักเหลี่ยม ผักเหลี่ยมอเมริกา มีผักกะหล่ำ ประตูกินน้ำมื้อนี้ มาแม่ตู้
ง่ายหัวเอาหัว
ไปง่ายมา
เอา บักกะทินอ่อนๆ ตอนเก็บมาอ่อนแต่ว่าตอนนี้เจ้าอ่อนหน่อยหนึ่งแล้ว บ่เป็นหยังแต่ว่า มาพักเลยอ่อนนี่ก็ได้
ลอง ลองพักเรียมคุยแล้วมึงดูต่ำเป็นได้ได
แก้ว เปลือกตอนกรอกน้ำ
อือฮึ ไอที่เห็นบ่
สมโพธิ
สุดยอด ดูว่าจะชมเริ่ม
พอตู้บ่มักตำส้ม
สมโพธิ
มันบ่โพด ซีมแล้วแซ่บแล้ว
ไม่ได้อาบละล่าอีก
เป็นอะไรยาย
ทุนนะ
อ่ะจ้าไปเดี๋ยวดูให้ทูน
เขาไม่ได้ใส่ไม่ทูหน้าเขาใส่มือเอา
ทำไมมือไม่ได้ล่างเนาะ
เรียกไม่ทูสองเดียวเนี่ย
แต่ว่าคีบไม่ทูจากวันนี้มันบ่แซ่บ
สิ้นอันนี้อัน สิ้นน้ำยศอันนี้ แต่ว่าบ่ยศปานใด
Yeah. โอเค good.
เฮ้ย
Alright, talk to you later.
เผ็ด
กินข้าวแล้วยัง
ตำมะฮุ่งเผ็ดหลาย
พักเรื่อง
ไอ้
เพชรอะไร ครับครับพักออกไป
ยายยายเคี่ยวหมาก
ยายจะหมากพร้อมจะหมากเรามาจำ
ปูนกินปาก กินตำมะฮุ่งเผ็ดหลาย
คุณเนี่ย
คือไม่ไปกินได้บักกอกนะคือถามหาอยู่
มากินประกอบขั้วบ่
นะมันมักอะไรนะ
ยังแต่นวลยังแต่แกนด้วยล่ะ
อืม
นวลมันเขากินหมดล่ะ โอ้เผ็ดอีหลี ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเบิ่งข้าวปุ้นเนาะยังน้อยเดียวบัดนี้
เอานี่ใส่นี่แห้งสิอันนี้ใจนี่แห้งสิสเต็กนี่เพชรเขาตืมไปเองเนี่ย
ผักหลายแซ่บหลาย บ่เผ็ดเลยเนาะมันหวานเนาะ
อ่ะ
สิ้นเต็มตู้เย็นเอือบเค็มๆ
กินได้แต่น้ำมัน ใส่ข้าวหลายๆเอา
เดี๋ยวนะครับตีอีกแล้วไหม <laughs> ก็ลืมพิมพ์นะ
หน้าซ้ายหน้าขวามันเตะเป็นเบิดบักน้อยๆนี่ลิตะ มันเตะบานเก่งเห็นบ่
นั่นล่ะ
ลูกนักมวย
บ่แม่น
ลูกสำลัก
อ้าว
เอาขนมหม้อแกงแก้เผ็ดนั่นนี่เด้อพี่น้อง
เอา
แก้เผ็ดนี่ขนมหม้อแกงแก้เผ็ด
โอ้ของหวานเพิ่นมันขนมหม้อแกงเตรียมไว้ละ
ของหวาน
เพราะว่าตำมะฮุ่งมันเผ็ด
โอ้ผักบัวกลับแห้งเพชรไปเติมอีก
ไอ้สิเบิดละอันใดก็ได้ <laughs> บ่หวานว่ะเผ็ดซ้ำว่ะ <laughs>
มันบอกคือบัวหัวใหญ่
ไม่ได้กินข้าวนำกันหลายหน้าหลายตาได้บ่นี้
อืม
กินหลายคนมื้อนี้ใครแดอยู่บ่ได้กิน
หลายคนก็แซ่บคือเก่า
บ่ได้กินแต่คนเดียว
ไม่ตู้บ่ได้ไปนาเด้
แต่ละเทื่อเพิ่นได้กินคนเดียว มื้อนี้เอาหลายคนมื้อนี้ พร้อมหน้าพร้อมตา ก็เลยเบิด
น่ะ มากันถินกัน มากันถินแก้มต่ำหงกันแล้วนี่ มันจะใส่สามอย่างผัก มากันถิน ผักกะหล่ำ ผักเหลี่ยมไม่ตู้กินนะมา จับ จำน้ำให้เป็นเพชรหน่อยนึง แก้มด้วยซีน น้ำยศ
ไม่ดีใจครับ
แซ่บแท้เป็นน้ำใจข้าวขัวบ่ สุดยอด
แซ่บลันบ่ ได้จะโป้นี่สองโป้บ่ ได้อยู่บ่สองโป้ <laughs>
สอง
เบิดปานนี้แล้วก็สิได้อยู่ที่สองโป้เนาะ
ได้สองโป้
รถจะแน่